กศน.อำเภอขุนยวม ภูมิใจนำเสนอ ผลงานดีเด่นประจำปี 2565 โครงการจัดทำระบบน้ำเพื่อการเกษตร สร้างป่าสร้างรายได้ บ้านห้วยไม้ซาง ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กศน.อำเภอขุนยวม ได้สนับสนุนจัดทำโครงการจัดทำระบบน้ำเพื่อการเกษตร สร้างป่าสร้างรายได้ บ้านห้วยไม้ซาง เพื่อให้สมาชิกมีน้ำใช้ในการทำเกษตรในช่วงฤดูแล้ง และเพิ่มอัตราการอดตายของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้ที่ปลูกเจริญเติบโต เพิ่มพื้นที่ป่าให้กับชุมชน และมีผลผลิตที่เกิดจากการปลูกป่า สามารถจำหน่ายผลผลิต เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพและปริมาณการกักเก็บน้ำของฝาย เพื่อมีถังกักเก็บน้ำสำหรับให้สมาชิกไว้ใช้เพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง และเพื่อลดอัตราการตายของต้นไม้ที่ปลูกในพื้นที่ของโครงการ
มันได้ประโยชน์มากอยู่แล้ว
เหรอค่ะ
ว่าจะได้ไปขอต้นพันธุ์จาก ของโครงการหลวงครับ
ได้เลยเขาผลิตให้อยู่แล้ว
นะ เขาให้อยู่แล้วไงโครงการหลวง
จะปลูกอะโวคาโด
เขาให้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราเป็นสมาชิกกลุ่มยิ่งดีเลยนะ คือถ้าเราเป็นสมาชิกกลุ่มปุ๊บเขารับซื้อของเราด้วย
ครับผม
จะเอาอะไรอะโวคาโดเหรอคะ
คือ
อะโวคาโดนี่
ก็จะลงอะโวคาโดไว้เป็นบางส่วนแล้วก็จะเป็นเพราะ
อาจจะดูแลยาก
อ่า
ว่าอะโวคาโดนี้ดูแล
ไม่จะอือบ้าน
ยากหน่อยครับ ให้น้ำเยอะก็ตายให้น้ำน้อยก็ตายครับ
เหรอเขาบอก เขาบอกว่ามันง่ายกับกาแฟนะกาแฟมันยากกว่านะ
กาแฟนี้ผมปลูกด้านข้างนี่ใกล้ๆบ้านนี้ ไม่ได้ดูแลอะไรยัง
ได้ไหมคะได้ผลผลิตไหม
ได้ครับ
ได้นะ
แล้วยังไงก็ต้อง
มีหน่วยละ
แต่ว่าตัวนี้
ก็กาแฟก็แซมกันนะ
ค่ะค่ะ
เป็นหลายอย่างแซมกัน
ปลูกกาแฟไม้ผล
แต่ว่าตรงนี้
กล้วยหอมได้ไหม
กาแฟ
ที่ล่ม
กล้วยหอม
กล้วยหอมได้
กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยหอมทองอ่ะ
ดินแบบนี้ดีครับ
จริงๆอ่ะกล้วยหอมทองเราไม่มีผลิตนะ
ดีครับ
ครับ
อันนี้ผม
ดีดีมาก
จริงๆอ่ะเรารวมกลุ่มกันแล้วปลูกกล้วยหอมทองแล้วเวลาส่งอ่ะเราก็คุยกับโครงการหลวง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมลงฝรั่ง
ถ้า คุยว่าโครงการหลวงจะรับซื้อเราไหม
ดินนี่ดีครับ
กิมจูไว้อยู่
กล้วยหอมนะ ผมลองปลูกที่
กล้วยหอมทองอ่ะ
ยังดีอยู่
โรงเรียนนี่
ฝรั่งกิมจู
อันนี้มีผลผลิตแล้วแต่ว่าผมมาลงไว้
ไม่ เราต้องลองคุยกับโครงการหลวงก่อนที่จะรับซื้ออะไรเราอ่ะ
และได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาศักยภาพของชุมชนผ่านกรมการปกครองจำนวน 255,930 บาท จากการดำเนินงานได้นำมาปรับปรุงฝายเดิมที่มีอยู่แล้วจำนวน2ฝาย พร้อมทั้งทำระบบส่งน้ำจากฝายไปยังถังพักน้ำ พร้อมทั้งทำระบบส่งน้ำให้กับสมาชิกจำนวน 12 ราย เพื่อให้สมาชิกมีน้ำใช้ในแปลงเกษตรในช่วงฤดูแล้ง การส่งเสริมการจัดการศึกษาของผู้สูงอายุ โดยกศน.อำเภอขุนยวม มุ่งเน้นการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในลักษณะของการเชื่อมโยง หนุนเสริม และต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ผู้สูงอายุ ด้วยการออกแบบการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในมิติของกศน.ตามโครงการการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ให้กับผู้สูงอายุ 4 มิติ ประกอบด้วย มิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยี และมิติสังคม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาวะที่ดี สามารถดูแลสุขภาพ และช่วยเหลือตนเองได้
ได้มาร่วมกิจกรรมกับกศน.อำเภอขุนยวม แม่ๆรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นขอพูดคุยเป็นตัวแทนของผู้สูงอายุที่อำเภอขุนยวมด้วย ขอขอบพระคุณทางโรงเรียนกศน.ด้วยค่ะ
งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอขุนยวม มีการปรับรูปแบบกิจกรรมในห้องสมุดประชาชน ที่เน้น Library Delivery เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านและการรู้หนังสือของประชาชน บ้านหนังสือชุมชนตำบลขุนยวม เป็นแหล่งการอ่าน การจัดกิจกรรมสร้างเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในชุมชน เป็นสถานที่พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถเข้าใช้บริการได้สะดวก มีความเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และชุมชน โดยมีเจ้าของบ้านหรืออาสาสมัครทำหน้าที่ดูแลให้บริการ และจัดกิจกรรมสร้างเสริมการอ่าน และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน
สวัสดีค่ะ บ้านหนังสือชุมชนตำบลขุนยวมนะคะ ร้านคุณนายป้าพิมพ์ดินบริการหนังสือและไวไฟฟรีนะคะ ขอบคุณกศน.ขุนยวมนะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆ ให้บริการนะคะ แบบนี้ขอเชิญมาแบบใช้บริการได้นะคะ เพื่อความแบบสะดวกสบายนะคะ ยินดีค่ะ
อีกทั้งยังมีการเวียนสื่ออย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ